นี่นะจ๊ะ นี่นี่นี่นอนอยู่นี่ นี่ตาแดง นี่นะ นี่นะคะ นี่นะทุกคน นี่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  ตาใหญ่ๆ นี่นะจ๊ะ ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ สามารถเก็บไว้กินได้หลายวันนะคะ ถ้าผัดแบบนี้แหละ สวัสดีค่ะ พบกับลุงบ่าวกับสาวปูนะคะ กับช่องตามติดชีวิตสาวปูค่ะ วันนี้ลุงบ่าวพามาหากุ้งอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> พุงนะลุงบ่าวรัด
รัดไม่จับไม่ได้ <laughs> ไม่จับ
ไปจ้า ตามลุงบ่าวไปเลย แต่ก่อนจะไปหาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูกันด้วยนะคะ ฮะ ตัวใหญ่เหรอ โอ้ย นี่นะของสาวปู ตัวไม่ใหญ่เท่าไรแต่ของลุงบ่าวตัวใหญ่เชียงวะ อุ้ย นี่ลุงบ่าวเดินพ้นตัวใหญ่เลยทุกคน นั่น เห็นไหมจ๊ะ นั่นมันนอนอยู่ เนี่ย
โดดแล้ว
ไม่โดด น้องไม่จับที่ นี่นะคะ
เฮ้ย จับตรงนิ้วมันไหม
นี่จ้า
ตัวนี้นี่
น้องกลัวมันแทง ในของพี่หรือว่าของน้องดีดออกไปเดียวไม่อะ อ๋อ นั่นนะ อุ้ย นี่มานี่เดียว นะ ดูสิ อุ้ย ของลุงบ่าวตัวใหญ่เลยนะ
ไป
นี่ นี่ ใช่วะ ไม่ใช่ อู้ นั่นก็ตัวใหญ่นะของลุงบ่าว
นั่นน่ะเราตายอยู่เดียว
นะ ตัวใหญ่ไหม อุ้ย ตัวใหญ่เลยนะทุกคน นี่ตัวนี้ไม่ฟัง จับได้ไหมวะ ได้นะ ได้นะทุกคน อุ้ย นี่ตัวนี้ฟังอยู่ตาใหญ่เลย นี่เห็นไหม ตาสีแดงแดง นี่ตัวใหญ่นะจ๊ะ อุ้ย ตรงนี้ตากว้างหลายตัว อุ้ย นี่นะคะ นี่นะคะ ตาแดงแดง อุ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว อุ้ย ตัวใหญ่เลย อุ้ย สาวปูตัวใหญ่เลย หันพี่ หันนะข้างหน้า นี่ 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 นั่น นี่ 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 สีไฟน้อง นี่ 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 ใช่ ถึงนั้น นั่น ดูที่ตัวนั้นแหละว่าตากว้าง อุ้ยใหญ่นะ ไปต่อ นี่ตรงนี้รอกตัวเลย ฟังอยู่คู่กันเลยนะ นี่ ตาคู่เลย
มือ
เอาตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่ก่อน
จับมือ จับอีก ใหญ่มือเลย
นี่ ตัวใหญ่ก่อนนะจ๊ะ อุ้ย ตัวใหญ่ อ่ะ อุ้ย ลุงบ่าวได้ตัวใหญ่เลย จ้า ได้ไหม
ลาวไปนี่ลาว ไม่ไปได้ตัวนี้ ไม่ไปได้ตัว
ฮัน ฮัน ดีกลางตีน กลางตีน มานี่ มานี่เดี๋ยว ฮัน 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 ไปฮันเลย ไปฮันเลย
มันยอมฟังตัวเลย นี่
ฮัน กลางตีนพี่ กลางตีนพี่
มันไม่ยอมฟังตัว
นี่ นี่ นี่
มันฟังตัว นี่
นี่ นี่ มานี่ มานี่เดี๋ยว มานี่เดี๋ยว
ไอ้เรื่องเดือดร้อนจะได้
ครบแล้ว นี่มาได้ที่เอายากจริงตัวนี้
นั่นๆๆ
นี่ตัวใหญ่ค่ะ
มันลงเลย
นี่นะจ๊ะ นี่ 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 นอนอยู่นี่ นี่ตาแดง นี่นะ นี่นะทุกคน นี่ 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 ตาใหญ่ๆ นี่นะจ๊ะ นี่ตัวเล็กนะ นี่นะคะ นอนฟังตาแดงอยู่ นี่ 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 อุ้ย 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 ตายแล้ว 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 มันดีด มันดีด จับไหมนะคะ มันดีด นี่นะคะ นี่นะคะ มันฝังอยู่ในโคลน โอ้ย ตัวไม่ใหญ่ ลุงบ่าวจับเอา จับเอานะสาวปู เดินไม่รอดวันนี้ ใส่รองเท้าเดินยาก อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่เลยจ้า นะ อ๋อ นี่จ้า ลุงบ่าวให้สาวปูจับนะตอนนี้ อี ลุงบ่าวได้เป็นกิโล สาวปูได้ 1 ขีด นี่นะคะ นะ ลุงบ่าวเห็น ลุงบ่าวสาวปูไปจับ เดินรังทายนะ ตอนนี้ลุงบ่าวใช้มาจับ จับได้ละมา อุ้ย ตัวใหญ่เลย นี่นะจ๊ะ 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 นี่นะคะ ได้เลยตัวนี้ อุ้ยตัวใหญ่มากเลย อุ้ยลุงบ่าวได้แต่ตัวใหญ่ๆนี่ในลุ่มนี่ก็ตัวนึงพี่
เสียดายตรงนี้แล้วตัว เยอะอย่างนี้
โอ้ตัวใหญ่เลยนี่ในลุ่มนี่ตัว
นี่ตาเลย
โอ้นั่นตัวกันโอ้
ตอนนี้ตัวยัง
นี่
มันไม่ใช่เก่าได้ตอนนี้
ใช่ นี่
จับไปหายพี่
ดูผลงานก็ลุงบ่าว
โอ้ นี่ของน้อง ของน้องก็เป็นของลูกนะ
<laughs>
ของลูกนะของลูกนะ
เดี๋ยวก็จับปู <laughs> คนละเรื่องเลย
จับ
อย่าให้มันดูดนะอย่ามาตีในน้ำพิษเลย
มันจะโดดไหมหน้าเนี่ยไม่โดด
อ๋อ
ไปเดียว
มันตายเลย
โดน เป็นชั่วโมงเลย อยู่แล้ว เรื่อง
โอ้ย นี่นะ นี่หนูจับตรงนี้ไม่เป็น โอ้ดูนะคืนนี้ โอ้ยนี่กิโลกว่าอีกนะพี่เนาะ
นั่น
อุ้ยคนหลงเบาตัวเยอะๆพี่
ว่า นี่ ได้อยู่แล้วอ่ะ
โอ้
ได้อยู่แล้วนะ
โอ้
ช่วยกันเนี่ย
ให้ดูถ้าดูข้างใน
นี่เล็กกันนะเนี่ยแต่ว่าตัวหมากก็เยอะ เยอะมาก
นั่น ได้เยอะอีกแล้วนะคะทุกคน
นั่นตัวเยอะยันเนอะ
อุ้ย
นี่พี่
สวยๆเลยเนาะ
ช่วยพี่
ไปจ้ะ คอยดูนะ รอชมด้วยนะคะว่าถ้าปูจะเอาไปทำกับข้าวอะไร
นี่เลยเมนูอะไร
เมนูอะไรลุงบ่าวะ โอ้ยได้ไล่เมนูแล้วแต่คงไม่ทำทีเดียวไล่เมนูทำไม่ไหวกินแต่กุ้ง
ได้เยอะ ไป
ทำสักอย่างพอ
นอนได้แล้ว
ว้าวเกือบเต็มโคมอีกแล้วคืนนี
ทั้งเล็กทั้งเยอะนะ
้ ได้น้อยกว่าเมื่อคืนนะเมื่อคืนเต็มนะ
เห็น
แต่ว่าคืนนี้เกือบเต็ม
ทั้งเล็กทั้งเยอะคน
อุ้ยนี่ตัวใหญ่เนี่ยที่ซาปูจับ มันนะพี่เนาะ
นั่นแหละนี่ทุกแต่เลย
นี่ ดูขนาด ใหญ่มากเลย
ได้ ตัวด้วยนะ นั่นน่ะเล็กๆก็มี ปุ่นๆกัน เยอะก็มี กลาง
นี่ถือว่าไส้ใหญ่นะไส้นี่นะพี่นะ ไส้เนี่ยที่เขาค่ายเป็นไส้ใหญ่เลย
กลาง กลางเลย
นี่แหละ นี่นะ คุ้มมากเลยนะ เดินจับเอาจับเอา คอยรอชมนะคะ ว่าจะทำเมนูอะไร ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งหวานหรือว่ากุ้งแก้วกันนะคะ นี่นะคะ กุ้งที่ลุงบ่าวกับสาวปูไปจับมานะคะ วันนี้สาวปูมีเวลาว่างก็จะมาทำกุ้งหวานหรือว่ากุ้งแก้วให้ดูกันนะทุกคน กุ้งแช่ไว้หลายวันแล้ว สีอาจจะไม่สวยเหมือนตอนที่หามานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามีดตัดหัวตรงนี้ออกนะ ปลายๆ นะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลากินมันจะได้ไม่แทงปากนะคะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้เลย ตัดแบบนี้ไปจนหมดนะคะ นี่นะคะ ตัดไอ้หัวมันปานๆ แบบนี้นะคะ ตัดปลายกุ้งหนวดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาล้างน้ำให้สะอาดกันอีกครั้งนะคะ ก่อไฟกันก่อนนะจ๊ะ วันนี้ใช้เตาถ่านอีกนะคะ ถ่านจะพอไหมวันนี้ รู้สึกว่าถ่านนิดเดียวจัง <laughs> ลุงบ่าวว่าฟันทั้งจอ <laughs> วันนี้ทำในบ้านเหมือนเดิมนะคะ ฝนตกอีกแล้ว ตกได้ตกดีตกทุกวันเลยจ้า แล้วก็ตกช่วงเวลาที่สาวปูจะทำกับข้าวทุกครั้งเลยนะ นี่นะคะ ส่วนผสมที่ใช้ก็มีแค่เกลือกับน้ำตาลนะคะ สองอย่างนะคะ ค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ใช้เตาถ่านไฟจะแรงสักนิดนะคะ ใส่น้ำลงไปละลายน้ำตาลก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เพราะไฟมันแรงนะคะ กุ้งกิโลครึ่ง สาวปูจะใช้น้ำตาลอยู่ครึ่งกิโลนะคะ
ใส่เกลือไปด้วยนะคะ เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ปิดฝาเคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ควันโขโมงโฉงเฉงเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ใกล้จะแห้งแล้ว นี่นะ เป็นแก้วเลยนะ น่ากินมากๆ เลยจ้า ค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราก็แห้งแล้วนะคะ นี่ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ นี่นะคะ เป็นแก้วน่ากินมากเลยนะคะ หวานๆ กรอบๆ ค่ะ กุ้งหวานหรือว่ากุ้งแก้วก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ได้ถาดใหญ่ถาดยักษ์เลยนะคะ กุ้งทั้งหมดกิโลครึ่งนะคะ ทำได้เท่านี้ สามารถเก็บไว้กินได้หลายวันนะคะ ถ้าผัดแบบนี้แหละ ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ